สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปเล่นเกมนะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน 250 บาทนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet อย่างไรดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับจำนวน 250 บาท เข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลยใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet อยู่แล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับจะมีทั้งชื่อมีทั้งรูปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับผมที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับแอปนี้เนี่ยเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะในส่วนของการสมัครการใช้งานแล้วก็การถอนเงินต่างๆนะครับใครที่ได้ติดตามแล้วก็ได้รับชมไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับถ้าเรายังมีแอปนี้กันอยู่นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมีวิดีโอสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็จะเลือกในส่วนของการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับเริ่มจากด้านบนซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนของเรานะครับในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับมานะครับว่าเราได้รับจากช่องทางไหนมาบ้างนะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินโดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 20 บาทถึง 500 บาทแต่ถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ 10 บาท สามารถเลือกถอนได้เลยไม่ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินมีคะแนนครบมียอดเงินครบตามจำนวนที่เขาระบุไว้เนี่ยสามารถแลกได้เลยการถอนเงินนะครับถ้าเรายังถอนไม่เป็นนะครับจะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เนาะผมก็จะเลือกเป็น200ก่อนนะครับแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยถอนแล้วไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำนะยอดเงินที่คุณทำการถอนไปจำนวน200 บาทเนี่ยจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงกดยืนยันได้เลยนี่เนี่ยคะแนนของผมเนี่ยยังเหลือที่จะทำการถอน 50 บาทได้ก็กดถอนต่อได้เลยเนาะนี่ครับถอนไปเรียบร้อยนะครับคะแนนก็ยังเหลืออีก 2,800 นะครับก็สามารถแลกได้แต่เอาไว้แลกในครั้งถัดไปแล้วกันผมแลกแค่250 พอนะครับพอเราทำการแลกไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นนะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราเนาะที่เราทำการกดแลกไปตอน 4 ทุ่ม 12 นาทีนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราทำการแลกไปนะครับก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน200และก็50 บาทที่เราแลกไปเป็น 250 บาทนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เรากดแลกไปเมื่อกี้นะครับแลกปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยใครที่สนใจในการทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะโอเคนะครับตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเล่นเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมเนาะจากเว็บไซต์ Time War นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นเพิ่มเติมได้ในการทำเงินก็คือจะมีการกดเว็บไซต์โฆษณานะครับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามการดาวน์โหลดแอปเกมทำภารกิจต่างๆสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็จะมีตั๋วตรงนี้นะครับที่เราสามารถรับตั๋วฟรีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอการเล่นเกมการรับฟรีนะครับตั๋วตรงนี้เราจะใช้ในการเล่นเกมด้วยนั่นเองนะครับ3ขีดนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของเราเนาะสามารถออกจากระบบได้นะครับรูปจอยเกมนะครับก็จะเป็นตัวเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้นะครับเพื่อที่จะทำในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันมีสิทธิ์ในการเชิญเหมือนกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเองว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเนาะกดเชิญทันทีได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆในมือถือของเพื่อนๆได้ Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะได้รับขั้นตอนแรกเนี่ยคือจะต้องให้เพื่อนกรอกรหัสโค้ดแนะนำของเราก่อนและก็ทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนเราก็จะได้รับ100คะแนนจากการเชิญเพื่อนครั้งแรกนะครับแล้วก็จะได้รับต่อไปเลยนะครับโดยที่ไม่จำกัดเนาะอีก 30% ของรายได้ของเพื่อนนะครับอันนี้สามารถทำต่อเนื่องได้เลยนะครับต่อไปการ์ดนะครับผมตัวการ์ดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสะสมกล่องนะครับเมื่อเราเล่นเสร็จนะครับหรือว่าจบเกมเนี่ยมันก็จะสะสมการ์ดมาแล้วเราก็นำมาเปิดตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวผมลองเปิดตรงนี้นะครับ20 ดาวนะครับนี่ครับแล้วก็กดเทรดไปนะอันไหนที่มันครบแล้วเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของตั๋วหรือว่าได้รับในส่วนของเพชรเข้ามานะครับประมาณนี้เลยวิธีการเล่นเกมนะครับก็ให้เราดูในรูปภาพตรงนี้นะครับว่าช่องว่างที่มันว่างอยู่เนี่ยเราจะต้องเอารูปไหนไปใส่ให้มันถูกเนาะนี่ครับพอเราใส่ไปมันก็จะถูกต้องหรือว่าผิดขึ้นมานะครับถ้ามันไม่ถูกนะครับแบบนี้นะครับถูกต้องนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันถูกทุกรูปนะครับเพื่อที่จะได้รับคะแนนที่เยอะขึ้นนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ5กล่องนะครับพอเราเล่นจบแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดกล่องแล้วก็จะได้รับในส่วนของการ์ดเข้ามานั่นเองนะครับขั้นตอนการเล่นก็มีง่ายๆแค่นี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงถอนเงินได้เร็วมากๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับจะมีทั้งชื่อมีทั้งรูปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับผมที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับแอปนี้เนี่ยเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะในส่วนของการสมัครการใช้งานแล้วก็การถอนเงินต่างๆนะครับใครที่ได้ติดตามแล้วก็ได้รับชมไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับถ้าเรายังมีแอปนี้กันอยู่นะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นก็จะมี วิดีโอสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยในส่วนของการใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็จะเลือกในส่วนของการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับเริ่มจากด้านบนซ้ายมือนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของคะแนนของเรานะครับในส่วนของประวัติคะแนนที่เราได้รับมานะครับว่าเราได้รับจากช่องทางไหนมาบ้างนะครับตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินโดยการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการแลกเปลี่ยนเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับเริ่มต้นที่ 20 บาทถึง 500 บาทแต่ถ้าเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ 10 บาท สามารถเลือกถอนได้เลยไม่ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินมีคะแนนครบมียอดเงินครบตามจำนวนที่เขาระบุไว้เนี่ยสามารถแลกได้เลยการถอนเงินนะครับถ้าเรายังถอนไม่เป็นนะครับจะมีคลิปสอนไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เนาะผมก็จะเลือกเป็น200ก่อนนะครับแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยถอนแล้วไม่ต้องกรอกเบอร์ wallet ซ้ำนะยอดเงินที่คุณทำการถอนไปจำนวน200 บาทเนี่ยจะเข้าภายใน 24 ชั่วโมงกดยืนยันได้เลยนี่เนี่ยคะแนนของผมเนี่ยยังเหลือที่จะทำการถอน 50 บาทได้ก็กดถอนต่อได้เลยเนาะนี่ครับถอนไปเรียบร้อยนะครับคะแนนก็ยังเหลืออีก 2,800 นะครับก็สามารถแลกได้แต่เอาไว้แลกในครั้งถัดไปแล้วกันผมแลกแค่250 พอนะครับพอเราทำการแลกไปเรียบร้อยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นนะครับในส่วนของประวัติการถอนเงินของเราเนาะที่เราทำการกดแลกไปตอน 4:12 น.นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เราทำการแลกไปนะครับก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน200และก็50 บาทที่เราแลกไปเป็น250 บาทนะครับอันนี้คือยอดเงินที่เรากดแลกไปเมื่อกี้นะครับแลกปุ๊บเงินเข้าทันทีเลยใครที่สนใจในการทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้เลยนะโอเคนะครับตรงหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของเล่นเพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมเนาะจากเว็บไซต์ Time War นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปเล่นเพิ่มเติมได้ในการทำเงินก็คือจะมีการกดเว็บไซต์โฆษณานะครับการทำแบบสำรวจหรือว่าตอบแบบสอบถามการดาวน์โหลดแอปเกมทำภารกิจต่างๆสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยแล้วก็จะมีตั๋วตรงนี้นะครับที่เราสามารถรับตั๋วฟรีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอการเล่นเกมการรับฟรีนะครับตั๋วตรงนี้เราจะใช้ในการเล่นเกมด้วยนั่นเองนะครับ3ขีดนะครับที่อยู่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลโปรไฟล์ของเราเนาะสามารถออกจากระบบได้นะครับรูปจอยเกมนะครับก็จะเป็นตัวเกมต่างๆที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้นะครับเพื่อที่จะทำในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับการแนะนำหรือว่าการเชิญชวนเพื่อนนะครับทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันมีสิทธิ์ในการเชิญเหมือนกันเลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเองว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเนาะกดเชิญทันทีได้เลยนะครับแล้วก็แนะนำไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆในมือถือของเพื่อนๆได้ Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะได้รับขั้นตอนแรกเนี่ยคือจะต้องให้เพื่อนกรอกรหัสโค้ดแนะนำของเราก่อนและก็ทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย1คะแนนเราก็จะได้รับ100คะแนนจากการเชิญเพื่อนครั้งแรกนะครับแล้วก็จะได้รับต่อไปเลยนะครับโดยที่ไม่จำกัดเนาะอีก 30% ของรายได้ของเพื่อนนะครับ อันนี้สามารถทำต่อเนื่องได้เลยนะครับ ต่อไปการ์ดนะครับผมตัวการ์ดตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการสะสมกล่องนะครับ เมื่อเราเล่นเสร็จนะครับ หรือว่าจบเกมเนี่ยมันก็จะสะสมการ์ดมาแล้วเราก็นำมาเปิดตรงนี้ได้เนาะเดี๋ยวผมลองเปิดตรงนี้นะครับ20 ดาวนะครับนี่ครับแล้วก็กดเทรดไปนะอันไหนที่มันครบแล้วเนี่ยมันจะได้รับในส่วนของตั๋วหรือว่าได้รับในส่วนของเพชรเข้ามานะครับ ประมาณนี้เลยวิธีการเล่นเกมนะครับก็ให้เราดูในรูปภาพตรงนี้นะครับว่าช่องว่างที่มันว่างอยู่เนี่ยเราจะต้องเอารูปไหนไปใส่ให้มันถูกเนาะนี่ครับพอเราใส่ไปมันก็จะถูกต้องหรือว่าผิดขึ้นมานะครับ ถ้ามันไม่ถูกนะครับแบบนี้นะครับถูกต้องนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันถูกทุกรูปนะครับเพื่อที่จะได้รับคะแนนที่เยอะขึ้นนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ 5 กล่องนะครับพอเราเล่นจบแล้วเนี่ยมันก็จะเปิดกล่องแล้วก็จะได้รับในส่วนของการ์ดเข้ามานั่นเองนะครับขั้นตอนการเล่นก็มีง่ายๆแค่นี้เลยนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับเล่นฟรีได้เงินจริงถอนเงินได้เร็วมากๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ